ไปตวาดเขานะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่องของเซล่าเหมยซินนะคะ กับแม่ฟางค่ะ วันนี้นะคะแม่ฟางก็มีเกร็ดสาระความรู้ตามหน้าปกเลยนะคะ นั่นก็คือเมื่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ อยากให้ลูกน้องเลิกใส่แพมเพิร์สนะคะ หรือว่าผ้าอ้อมสำเร็จรูปนั่นเองนะคะ การที่จะให้คุณพ่อคุณแม่เลิกผ้าอ้อมสำเร็จรูปได้นะคะ นั่นก็มีหลายปัจจัยมากๆเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ นั่นก็คืออยากจะฝึกวินัยกับคุณลูกนั่นเองนะคะ ว่าเราควรจะเริ่มที่จะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงของลูกได้แล้วนะคะ นั่นก็คือการที่จะเริ่มให้ลูกเริ่มใส่ underwear นะคะ เริ่มใส่กางเกงในของเขาได้แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขาจะใส่ผ้าอ้อมมันก็จะเป็นการติดไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้เขาไม่รู้จักการเข้าห้องน้ำพอเวลาเขารู้สึกว่าจะปวดปัสสาวะปวดอุจจาระนะคะ เขาก็อยากที่จะระบายออกมาปุ๊ดเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่เริ่มที่อยากจะประหยัดเงินในกระเป๋านั่นเองค่ะ เพราะว่าการที่ใช้ผ้าอ้อมบ่อยๆนะคะ การที่ใช้ผ้าอ้อมทุกๆวันเนี่ยจะทำให้เงินในกระเป๋าเนี่ยฟีบลงไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าผ้าอ้อมเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญสำหรับเด็กน้อยมากนะคะ เพราะว่าจะต้องใช้ทุกวี่ทุกวัน แล้วถ้าใช้ทุกวันเนี่ยแน่นอนนะคะ ว่ากระเป๋าเงินของคุณแม่เนี่ยจะต้องร่อยหรอไปแน่ๆนะคะ ซึ่งเราก็จะมากำจัดสิ่งของที่ไม่จำเป็นนะคะ เมื่อลูกควรที่จะเริ่มเลิกที่จะใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปหรือว่าแพมเพิร์สค่ะซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะว่าผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ มันสะดวกสบายมากนะคะ เหมาะมากนะคะกับในยุคสมัยนี้เนาะที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องทำทุกอย่างนะคะ ในระยะเวลาที่จำกัดเนาะเพราะว่าจะต้องมีความเร่งรีบนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างนะคะบรรลุไปด้วยดีพร้อมกับเวลาที่เราได้กำหนดเอาไว้นะเพราะว่าคนเราเนี่ยมีเวลาทั้งหมด 24 ชั่วโมงนะคะ มีเวลาเท่าเทียมกันนะคะ แต่แต่ละคนเนี่ยจะกำหนดเวลาแบบไหนนะคะ ให้มันพร้อมให้มันครบถ้วนในวันเดียวกัน ซึ่งแน่นอนมันก็มีหลายองค์ประกอบนะคะ รวมไปถึงสิ่งที่เราควรอยากจะให้เปลี่ยนแปลงทุกวันเนาะ แล้วสำหรับเด็กตัวน้อยๆที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เริ่มอยากจะให้เขานะคะ เริ่มเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะ แต่อย่างว่านะ เวลาเราจะซื้อแพมเพิร์สซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องดูราคาใช่ไหมคะ เมื่อดูราคาแล้วเราก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับลูก เราก็ใส่มันทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ แล้วแพมเพิร์สนี่ก็ไม่ใช่ราคาถูกนะ ก็มันก็ตามไซส์เนาะยิ่งโตขึ้นก็จะยิ่งแพงขึ้นนะคะ แล้วมันก็ถึงเวลาสักวันหนึ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนมาใส่กางเกงในนะ เพราะว่าเริ่มโตแล้วนะคะ แต่ตอนเด็กที่เราต้องใส่ผ้าอ้อมเนี่ยแน่นอนมันก็เป็นสิ่งที่สะดวกสบายมากกว่าผ้าอ้อมที่เป็นแบบที่ใช้แล้วก็ซักเนาะ จริงๆนะคะ ผ้าอ้อมผ้าที่ใช้แล้วก็ซักอ่ะ มันสามารถที่จะใช้ได้ทุกๆวันใช่ไหมคะ ใช้ซักใช้ซัก แต่มันก็ต้องมาพร้อมกับการที่เราเนี่ยมีเวลามากพอด้วยถูกไหมคะ เพราะว่าเมื่อคุณลูก อึแล้วนะคะ เราก็ต้องมาซักเนาะอึแล้วซักอึแล้วซัก แต่มันก็ใช้ได้หลาย ๆ ครั้งนะคะ แต่ถ้าเป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปหรือว่าแพมเพิร์สนะคะ เราก็ต้องทำการใช้แล้วก็ทิ้งใช้แล้วก็ทิ้งนะคะ ก็เป็นทรัพยากรที่สิ้นเปลืองนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่นะคะทำงานด้วยหรือทำงานบ้านนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมีเวลาของมันอยู่แล้วเนาะจะให้มาซักด้วย แล้วก็มาดูลูกด้วย แล้วก็ทำงานด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นเวลาที่แบบสิ้นเปลืองไปใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่ก็เลยเลือกซื้อเป็นแพมเพิร์สที่เป็นสำเร็จรูปมาใช้ แน่นอนค่ะว่าการที่เราเอาแพมเพิร์สสำเร็จรูปมาใช้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างนะคะทำให้สะดวกสบายรวดเร็วนะคะพอใช้เสร็จทิ้งใช้เสร็จทิ้งนะคะ แต่มันก็เปลืองเงินของคุณพ่อคุณแม่นะคะ อย่างแบบไร้ซึ่งความจำเป็นเนาะมันฟุ่มเฟือยนะคะ แต่ก็ต้องแลกมากับความสะดวกสบายนั่นเองเพราะทุกอย่างมันเป็นเงินเป็นทองเนาะอะไรก็จะแบบเร่งรีบมากนะคะ ในช่วงของแบบเวลาในยุคปัจจุบันนี้นะคะ 5G เลยทีเดียว ถึงแม้ว่าการใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ จะเป็นที่นิยมมากเพียงใดก็ตามนะคะ แต่เมื่อลูกของเรานะคะ ถึงวัยเจริญเติบโตเรียบร้อย เราก็ต้องมาเข้าสู่การฝึกลูกน้อย ให้เริ่มที่จะ ปลดล็อกนะคะในการใส่ผ้าอ้อมเริ่มมาใส่กางเกงใน เรามาดูวิธีกันค่ะว่า การที่เรานะคะจะฝึกลูกน้อยเนี่ยให้มาใส่กางเกงในนะคะ ทิ้งแพมเพิร์สค่อยๆลาทิ้งเนี่ยมีวิธีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ แม่ฟางก็มีทั้งหมดนะคะ 5 ข้อที่จะมาฝากเช่นกันค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ เราจะต้องมาเริ่มฝึกลูกน้อยในวันนั้นเลยค่ะ เมื่อเราคิดว่าจะเริ่มฝึกลูกน้อยแล้วนะคะ ก็ฝึกเลยตอนนั้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีระยะเวลานะคะ ช่วงไหนที่ควรจะฝึกวัยไหนที่ควรจะฝึกเนาะเมื่อคุณพ่อคุณแม่เห็นว่าลูกน้อยของเราเนี่ยเริ่มที่จะมีวิวัฒนาการนะคะ มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่สามารถที่จะสื่อสารกับเราได้แล้วนะคะ ก็ฝึกได้เลยนะคะ บางคนเด็กบางคนอาจจะเริ่มพูดกับคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะขวบกว่านะคะ หรือ2ขวบ3ขวบนะคะ เริ่มที่จะสื่อสารได้ก็ควรที่จะเริ่มฝึกเขาได้เลยค่ะ อย่างน้องเซล่านะคะ ลูกของแม่ฟางเนี่ยก็จริงๆเขาก็เริ่มที่จะมีวิวัฒนาการมาก็สักประมาณขวบกว่าๆแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนั้นแม่ฟางก็ยังแบบคิดว่าเขายังไม่ได้สื่อสารอะไรได้ชัดเจนเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะปวดอึนะคะ หรือว่าปวดปัสสาวะปวดฉี่เมื่อไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยยังจะใส่ผ้าอ้อมอยู่นะคะ แต่ณตอนนี้นะคะ น้องเซล่าก็3ขวบกว่าแล้วนะเขาก็เริ่มที่จะพูดอะไรได้มากนี่เขาปวดแล้วนะคะ เริ่มที่จะนั่งกระโถนได้แล้วนะคะ ก็เลยฝึกเขาตอนนี้นะคะ จริงๆอ่ะมันไม่มีแบบกฎตายตัวนะว่าคุณแม่เนี่ยต้องฝึกเวลาไหนนะคะ อยู่ที่ความพร้อมของเด็กแต่ละคนเนาะแล้วก็อยู่ที่ความพร้อมของคุณแม่นะคะ ที่จะสื่อสารกับลูกไงแล้วลูกจะสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่ยังไงนะคะ ก็แล้วแต่เนาะว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็ฝึกไปเลยค่ะ ข้อ 2 กันบ้างนะคะ ข้อ 2 นั้นก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ควรจะคอยซักถามนะคะ ลูกน้อยว่าตอนนี้เป็นยังไงปวดท้องหรือเปล่า ปวดปัสสาวะหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีอาการอยากจะปวดอึหรือเปล่านะคะ ก็ให้บอกได้นะคะ ก็บอกให้เขารู้ว่าถ้าเกิดปวดแล้วต้องบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ อาการเป็นยังไงเหมือนอยากจะออกไหมอยากจะออกแล้วบอกก่อนเลยนะคะ จะได้ไม่แบบเปลืองแพมเพิร์สน้อง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมซื้อกระโถนเอาไว้ล่วงหน้าก่อนที่เขาจะฝึก สมมติคุณแม่อยากจะฝึกวันนี้นะคะ ก็ควรที่จะซื้อกระโถนมาตอนนั้นเลยนะคะ หรือว่าแบบจะฝึกพรุ่งนี้ก็ซื้อวันนี้นะคะ เตรียมความพร้อมไว้ก่อนว่าโอเคนะพรุ่งนี้เราจะเริ่มฝึกลูก ก็ซื้อกระโถนมานะคะ แล้วก็ค่อยๆบอกเขาทีละนิดนะคะ ว่าอันนี้กระโถนนะ ถ้าเกิดหนูปวดอึปวดฉี่เนี่ยก็มานั่งฉี่ได้เลยนะคะ ก็ต้องค่อยๆฝึกนะ คุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งถอดใจไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยที่แม่ฟางฝึกเนี่ยกับอาม่านะคะ ก็คือเหนื่อยเหมือนกันนะคะ คือตอนแรกที่เรามีกระโถนมาตั้งไว้เนี่ย เขาก็จะดีใจมากพอซื้อมาเขาก็นึกว่าของเล่นเลย เขาหยิบมา <laughs> มาดม แต่ยังไม่ได้ทำการปัสสาวะหรืออย่างใดนะคะ ก็คือซื้อมาใหม่ๆเขานึกว่าของเล่นเขาก็เอาของเล่นของเขาเอามาใส่ ซึ่งเราก็ต้องบอกนี่ไม่ใช่ของเล่นนะคะ อันนี้คือเป็นกระโถนนะคะ เอาไว้หนูอื้อนะคะ หนูปวดฉี่หนูก็มาฉี่ แต่ตอนแรกๆเขาก็ยังไม่เข้าใจ เอ๊ะก็ใส่ผ้าอ้อมอยู่ก็ฉี่ได้เลยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราก็ต้องคอยบอกนะคะ ค่อยๆสอนเขาไปทีละนิดต้องมีการบ่มสอนเขาไปทีละนิดนะคะ แต่อย่าไปตวาดเขานะ เพราะถ้าตวาดเขาเขาก็จะ ฉี่ไม่ออกนะคะ เกิดการอั้นเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ต้องคอยบอกคอยสอนเขานิดหนึ่งเนาะก็จะค่อยๆนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆก็จะได้เองค่ะ และอย่างข้อที่3นะคะ ข้อที่3นั่นคือการวางกระโถนไว้ตำแหน่งประจำนั่นเองค่ะ แม่ฟางก็จะมีนะคะ ที่วางกระโถนไว้ตำแหน่งประจำเลยก็คือ ปึ้ง ตรงนี้นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นกระโถนที่วางใกล้ๆกับโซฟานะคะ เป็นตำแหน่งประจำให้เขารู้ว่ากระโถนจะอยู่นะตรงนี้นะ เมื่อปวดฉี่เราก็บอกเขาเลยนะคะ ก็บอกว่าเซล่าอยากจะเข้าห้องน้ำนะ ถ้าเซล่าปวดฉี่ก็มาฉี่ตรงนี้นะคะ เขาก็จะรู้เลยนะคะ ช่วงเวลาที่แบบตอนนั้นเขาก็อาจจะงงๆแบบอะไร ก็จะมาด้อมๆมองๆบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เขาก็ทำได้นะคะ ช่วงหลังๆเขาก็มาฉี่ณตรงนี้ได้ค่ะ ตอนแรกๆก็ยังจะคิดว่ามันเป็นของเล่นหรือเปล่า หลังๆก็จะเริ่มรู้ไปโดยปริยายนะคะ เขาก็จะเริ่มจำว่าอ๋ออันนี้เป็นที่ฉี่นะ แล้วที่สำคัญนะคะ การที่จะวางกระโถนเนี่ยไม่ใช่วางไว้กลางบ้านนะ <laughs> บางทีคุณแม่แบบอยากจะฝึกคุณลูกนะคะ ก็วางไว้กลางบ้านเลย ลูกเดินมาเห็นแน่นอนไม่ดีนะคะ ควรจะหลบมุมเอาไว้นะคะ เป็นมุมที่ไม่แออัดไม่ทึบนะคะ ไม่ใช่แบบพอลูกไปนั่งกระโถนยุงบินว่อนเต็มแมงวันบินก็ไม่ดีนะคะ ก็ควรจะไว้หลบมุมที่มีแสงสว่างนิดนึงนะคะ ก็ควรจะวางไว้ให้เป็นที่ประจำที่เขาเห็นว่าโอเคนะ ถ้าจะมาฉี่จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เมื่อเขาฉี่เสร็จหรือว่าเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้บอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ว่าทำกิจเสร็จแล้วนะคะ ก็เราก็จะได้ไปทำการชำระร่างกายให้เขานะคะ แล้วก็เขาก็จะพูดเป็นนิสัยไปเลยนะคะ เมื่อเขาทำเสร็จแล้วเนาะบอกเรานะคะว่ามามี่ป๊าป๊านะคะ ปัสสาวะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าเสร็จแล้วฉี่เสร็จแล้วก็จะได้บอกเราได้ มันก็จะเป็นการฝึกวินัยไปกับตัวของลูกน้อยของเราด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เป็นที่หลบมุมนะคะ ที่คุณแม่เนี่ยสามารถที่จะเห็นลูกน้อยได้นะคะ ไม่ใช่หลบมุมแล้วแบบ หายไปไหนอะไรอย่างนี้นะคะแบบเราต้องคอยเห็นเขาด้วยหลบมุมแต่ว่าเราไม่ใช่ไปคอยจ้องเขาเวลาเขาฉี่เนาะเราก็ต้องทำเป็นเหมือนไม่รู้ไม่ชี้นะคะแบบแล้วก็คอยฟังเสียงว่าเขามีเสียงฉี่หรือยังนะคะประมาณนี้เนาะแม่ฟางก็ทำประจำนะคะต่อมาข้อ4ค่ะข้อ4นี้ก็คือสำคัญมากนะคะเราไม่ควรจะทำให้ลูกน้อยมีอาการกดดันนะคะถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยอยากฝึกลูกน้อยนะคะควรจะฝึกแบบให้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะคือค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะเพราะว่าถ้าเราเนี่ยไปฝึกลูกน้อยแล้วมีความกดดันนะคะถ้าเกิดสมมติเราฝึกลูกน้อยเนี่ยเราเครียดแบบทำไมไม่ออกทำไมไม่ออกแล้วก็เกิดอาการที่แบบกดดันตัวเองแล้วก็ไปกดดันลูกนะคะว่าลูกว่าทำไมไม่ออกเราเนี่ยแค่ฉี่แค่เนี้ยทำไม่ได้หรอทำไมไม่ทำอ่ะลูกก็จุกอีกเกรงอีกกลัวอีกอ้าวทำไมแม่ว่าเราอ่ะทำไมคุณพ่อว่าเราแบบนี้อะไรเงี้ยค่อยๆฝึกเขาไปค่ะ มันอาจจะรู้สึกว่า ทำไมทำไม่ได้เอ๊ะทำไมฉี่แค่นี้ไม่ได้หรอคุณพ่อคุณแม่ต้องตั้งสตินิดนึงว่าลูกเราเนี่ยคือเขาเริ่มโตมาเนาะเขาก็ติดมาฉี่เลยก็คือแบบเขายังไม่ได้ถูกการฝึกใช่ไหมคะเด็กยังไม่รู้จักการอดกลั้นนะคะเด็กยังไม่รู้จักการอั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องใจเย็นมากเลยค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ใจร้อนนะคะต้องใจเย็นเย็นเย็นจริงๆนะคะเพราะว่าถ้าเราใจร้อนไปเนี่ยอาการกดดันนะคะความเครียดเนี่ยมันก็จะเริ่มมาจากคุณพ่อคุณแม่เนาะแล้วไปกดดันคุณลูกเนี่ยคุณลูกก็จะเกิดอาการเครียดแล้วก็ทำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะให้คุณลูกฝึกอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยเราควรที่จะฝึกตัวเองก่อนให้เป็นคนใจเย็นนะคะแล้วเราก็ค่อยๆบอกลูกนะคะประนีประนอมกันนะคะค่อยๆประโลมไปเรื่อยๆนะคะเขาก็จะทำได้นะ คือที่สำคัญคือก็แบบต้องใจเย็นมากๆจริงๆนะคะเพราะว่าเด็กเนี่ยเขาก็จะต้องค่อยๆฝึกไปทีละนิดเนาะจะมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันก็คงจะไม่ได้นะคะก็ลองฝึกไปทีละนิดเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้เองนะคะแล้วคุณลูกก็จะรู้สึกว่าเอ้ยตัวเองทำได้นะคะก็คงจะปลื้มใจเนาะแล้วก็มาข้อที่5กันค่ะข้อที่5เป็นข้อที่แน่นอนเนาะเมื่อคุณลูกเนี่ยทำภารกิจสำเร็จนะคะ Mission complete เราควรจะ ให้คำชมนั่นเองค่ะการที่ให้คำชมลูกนะคะนั่นก็คือเมื่อลูกนะคะทำอย่างใดอย่างหนึ่งประสบความสำเร็จนั่นก็คือ แน่นอนค่ะการเข้าห้องน้ำหรือว่าชักโครกนะคะการเข้าห้องน้ำด้วยตัวเองนะคะนั่นก็คือกระโถนนั่นเองค่ะ คือเรายังไม่ต้องไปสู่กระบวนการการเข้าชักโครกนะคะหรือว่าแบบเข้าห้องน้ำแบบเต็มรูปแบบก็ได้เนาะเราเริ่มจากการเข้ากระโถนก่อนนะคะเมื่อลูกเข้ากระโถนได้แล้วฉี่ครั้งแรกเนี่ยโอ้โหของแม่ฟางนะคะสำหรับน้องเซล่าเนี่ยเมื่อเขามานั่งกระโถนเองนะคะแล้วเขาบอกว่าฉี่แล้วคือตอนนั้นแบบโอ้โหแม่ฟางกับอาม่านี่ตาลุกวาวนะคะตบมือเลยค่ะ แล้วก็พร้อมกับคำชมนะคะก็คือบอกว่าโอ้เซล่าเก่งจังลูกโอ้ทำไมเก่งจังเลยคือต้องยอค่ะเด็กทุกคนนะแม่ฟางก็เชื่อไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ชมเนี่ยแค่คำนิดเดียวเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้ที่เขาทำมันคือสิ่งที่ถูกมีคุณพ่อคุณแม่ชม เขาก็จะรู้สึกดีรู้สึกว่าตัวเองเก่งและทำได้เขาก็จะเริ่มเรียนรู้ที่อยากจะทำไปเรื่อยๆนั่นก็คือเป็นการฝึกวินัยที่เราเนี่ยฝึกให้เขามันก็คือเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขานั่นเองนะคะเพราะว่าเมื่อเราฝึกแล้วเขาทำได้เนี่ยเราตบมือให้เขาใช่ไหมคะเขาก็จะรู้ว่าสิ่งนั้นที่เขาทำมันเป็นสิ่งที่ถูกแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะเราให้คำชมแค่ตบมือแล้วคำชมว่าเก่งมากลูกแค่นี้ค่ะลูกเราก็จะรู้สึกว่าดีผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยได้คำชมแค่นิดเดียวเรายังรู้สึกดีแล้วเด็กอะค่ะเขาก็จะรู้สึกดีกับเราไปด้วยโดยเฉพาะเนี่ยเมื่อคุณพ่อคุณแม่ชมเนี่ยคนที่เขารักมากที่สุดชมเขาก็จะเริ่มทำในสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันดีกับเขานะคะแล้วก็เป็นการที่สร้างเสริมสุขลักษณะอนามัยให้กับเขาด้วยนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือการเข้าห้องน้ำเขาก็จะเริ่มเรียนรู้ในการที่อยากจะเข้าห้องน้ำมันก็เริ่มจะเป็นการปล่อยได้สบายนะคะไม่ต้องอั้นฉี่ไว้แล้วเรียกว่าประหยัดผ้าอ้อมไปเยอะนะคะทำให้ฟังบอกเลยว่าตอนนี้น้องเซล่ายังใส่ผ้าอ้อมเพราะว่าทีก็ยังมีอึใส่ผ้าอ้อมบ้างนะคะเราก็จะต้องมีการใส่เซฟเอาไว้ก่อนในส่วนนี้แต่ถ้าเป็นเรื่องของปัสสาวะน้องเซล่าไม่ปัสสาวะในผ้าอ้อมสำเร็จรูปแล้วนะคะคือเวลาเขาปวดฉี่เนี่ยเขาก็จะถอดผ้าอ้อมเองเขาก็จะเดินไปที่ชักโครกที่ตำแหน่งประจำบอกว่าเสร็จแล้วพร้อมกับหยิบกระโถนนะคะเดินตามแม่ฟางเข้าไปในห้องน้ำเพื่อที่จะชำระร่างกายให้เขาเทปัสสาวะลงชักโครกแล้วฉีดให้เสร็จเนี่ยเขาก็จะหยิบชักโครกอันนี้ค่ะเดินถือกลับมาแล้วมาวางที่ตำแหน่งเดิมถ้าอยากจะรู้เนี่ยรอท้ายคลิปเนี่ยแม่ฟางจะมีเป็นคลิปวิดีโอให้ดูนะคะว่าน้องเซล่าเขาจะทำแบบนี้ประจำก็คือจะฝึกเขาตั้งแต่เขาแบบเริ่มที่จะเรียนรู้ในการที่ปวดฉี่แล้วก็เริ่มมาฉี่ในชักโครกเขาก็จะทำแบบนี้ประจำค่ะถือกลับไว้ที่เดิมพร้อมกับ ปิดฝาด้วยค่ะ นั่นแหละค่ะมันก็คือเป็นการฝึกวินัยของลูกเรานั่นเองนะคะแล้วเขาก็จะเริ่มเก่งไปเรื่อยๆนะคะก็ตอนนี้นะคะน้องเซล่าก็เริ่มที่จะเข้าห้องน้ำนะคะโดยนั่งที่ชักโครกคือบางทีอย่างเงี้ยแม่ฟางก็จะเริ่มฝึกในการที่เขานั่งชักโครกบอกว่าไปนั่งชักโครกไหมเขาก็จะไปเราก็จะอุ้มแล้วให้เขากอดเอวแล้วเขาก็จะนั่งชักโครกก็จะออกมาได้คือก็มีสลับบ้างมีฝึกสลับไปสลับมานะคะก็อย่างที่แม่ฟางบอกน้องเริ่มฝึกได้ก็ฝึกนะคะมันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวว่าจะฝึกช่วงไหนเวลาไหนนะคะคุณพ่อคุณแม่พร้อมที่อยากจะฝึกเมื่อไหร่นะคะที่ลูกเริ่มที่จะคุยรู้เรื่องแล้วฝึกเลยค่ะไม่ต้องรอเวลาเนาะเวลามันไม่รอใครนะคะเราเรียนแล้วนะเริ่มฝึกมันก็จะไม่ทันเอานะคะโอเคค่ะแม่ฟางก็เป็นเคล็ดลับที่ทำมากับตัวแล้วเนาะก็เลยจะเอามาแชร์นะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะหรือบุคคลที่กำลังจะตั้งครรภ์นะคะได้รับรู้ประสบการณ์นะคะใครที่ไม่มีลูกก็ไม่เป็นไรนะดูคลิปแม่ฟางไปพลางๆก่อนนะคะก็เอาเป็นว่านะคะยังไงติดตามได้นะคะในคลิปหน้าว่าแม่ฟางนะคะจะมีคลิปอะไรมาแนะนำนะคะก็ติดตามกันได้นะคะในช่องของเซล่าเหมยซินนะคะกับแม่ฟางคนนี้เช่นเคยค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด Subscribe ให้แม่ฟางด้วยแล้วกันนะคะเป็นกำลังใจเล็กน้อยๆนะคะถ้ามีกระดิ่งให้กดอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้แม่ฟางด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ เซล่าปักเกี่ยวแล้วเนาะ น้องเซล่าถือไปแล้วก็จะถือกระโถนนะคะ เพื่อที่จะไปล้างนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ขอบคุณค่ะ เก่งมากเลย มาติดตามช่องเซล่าเหมยซินได้ตามนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะ